สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้มาพบมาพอครับ ช่อง Chai Channel ครับหมวยลีครับพินิจครับผม
มื้อนี้หมวยดีพาพี่น้องมากินข้าว
อยู่ริมแม่น้ำครับผม
บรรยากาศแม่น้ำเนาะจ้าข้างหลังจ้าพี่น้องจ๋า
ครับผมบรรยากาศดีดีครับผม
<laughs> มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะเบาใช่เนาะ
ครับผม
อยากให้พี่น้องมาได้กินนำกันเนาะจ้าส้มตำ
มีปิ้งปลาครับผมครับส้มตำครับผม
นี่จ้าปิ้งปลาปลาดุกเด้อจ้าพี่น้องจ้า
นี่ นี่ครับ
<laughs> ปลาดุกบ้านเฮาจ้า
บรรยากาศเย็นๆครับผมแล้วก็พี่นิดก็อยู่ข้างๆ
อันนี้นะจ้าพี่น้องจ้าส้มตำเพิ่น
ครับผม มื้อนี้พี่นิดมาขอออกกล้องครับผม
มื้อลีตำมื้อลีตำเองเนาะตำเองนะจ้านี่จ้าส้มตำ
ครับผม เอาลุยเลยพี่นิดครับผมมากินน้ำกันเลยครับ
ส้มตำตำเองเนาะจ้าพี่น้อง
พี่น้อง
มาจ้าพี่น้อง
ครับผม
มากินนำกันจ้า
จะเอาตั้งไว้ไกลแน่น้อยหนึ่งนะครับ
พี่น้องจ๋า
<laughs> ลุยเลยพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวชัยกับเหมยหลี่พาพี่น้องมากินข้าวตะข้างแม่น้ำเนาะ
ครับผม
<laughs> นี่นะจ้าพี่น้องอืม
บรรยากาศเข้ากันอยู่พี่น้อง
บรรยากาศพี่น้องคะ
อืมพี่น้องอืม
ส้มตำพี่น้องเห็นบ่จ้าแล้วก็พี่น้องเห็นบ่เออจ้า
พี่นินประถึง
อ่ะนี่เยอะเด้อ
พี่นินเหยื่อเด้อเพราะว่าเป็น
นี่ผักกระเสกนี่ผักกระเสกน้ำหอมเนาะแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง
ข้างหลังเป็นแม่น้ำใหญ่เลยพี่น้อง
อืม
เขียวจะอุ่มเลย
เขียวสะอุ่มไหมจ้าพี่น้องอร่อยดี
อืมมันนี่บรรยากาศเย็นสบายนะ
เนาะ
ครับ
อืมข้าว
เขาเหนียวเหนียว <laughs> เหนียวสมซื่อพี่น้องเขา
อืมข้าวเหนียวอ่ะ ปลาดุกก็จ้ะพี่น้องจ้าอืมปลาดุก
<laughs> มื้อนี้หมวยนี่บ่ได้บ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องซื้อข้าวเหนียว
ซื้อข้าวเหนียวออกมาจ้ะ
ซื้อข้าวเหนียวอ่อนกันเลยแบบเหนียวเหนียว
เย็นเย็นพี่น้องจ๋า
อืมมันก็สุดยอดเลยพี่นี่เนาะ
ข้างนอกบรรยากาศเป็นน้ำ น้ำใสเนาะเนาะ
อืม ใส่เนี่ยเนี่ย
อืม
เนาะ
พี่ลองจิ้มน้ำจิ้มนี่มัน
อืม
แซ่บเมื่อกี้
ไม่ค่อยน้ำจิ้มมันนั่นเฮาแหม่พริกปะนี่เฮาพริกผง
เปิดจากไหนล่ะ
วิวข้างหลังดีดีดี
ดีดีพี่น้อง
เป็นแต่ตกปลาดีครับอีหลีพี่น้อง
ใส่
ข้างหลังนะ
อืม เอาเขือมา เอาบักเขือเบาๆใช่
นี่แหละได้จำนี่ไป
มาให้จำเอาทีนี้
จำจำเนี่ย จำบ้างวันนี้นี่แหละจำบ้าง
ลืม
ลืมตัวมือ
เดี๋ยวเราจับพี่น้องจ้า เดี๋ยวมาดูมาดูลูกไปแป๊บนึง
ข้าวเช้าของหมวยลีกับเบาใช้อีกตามเคยครับผม
อืม
กับพินิจ นี่แหละข้าวเช้าครับผม
ขอเต่าให้จ้าพี่น้อง
พี่นิดว่าบ่ขอออกกล้องเด้อมื้อนี้เพิ่นอายเพิ่น
อืม
คุ้มออกกล้องนี่ยังบ่ออกเลย
อายกล้อง
บรรยากาศดีๆนะครับ ร่มรื่นนี่ดีพี่น้อง
อืม บรรยากาศดี ผักกระเสกกัน มื้อนั้นเดี๋ยวเนาะแซ่บเนาะ
อืม
ผักกระเสกแต่มื้อนั้นเด้ นิดนึง
บอนเขาเดินมาเมื่อกี้มีเห็นแม่งกับเบี้ยพร้อมเนาะพี่นี่เนาะ ผีเสื้อนะ
หลายน้ำหอม
อืม
อันนี้น้ำจิ้มอันนี้เฮาได้เนี่ยเพิ่นเอาคล้ายๆเอาขามเปียกใส่เนาะ
อืมใช่
กับพริกผงอืม
อร่อย
ไม่แซ่บ นี่จ้ะ กินแบบบางๆเฮานี่เนาะแซ่บดี
กินออกบ้านๆ
อืม
บรรยากาศมันสิละมากนะ
จ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งคำใหญ่ คุยเข้าไปพี่น้องจ๋า อืม <chuckles> มะเขือ <chuckles> อืม นี่จ้ะ บรรยากาศเดี๋ยวเดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็ แดดออกนะ บรรยากาศ
พี่น้องกินข้าวอย่างเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่ปลาดุกจ้ะ ไม่ได้ซื้อมาเป็นปลาดุก
ข้าวเหนียวติดมือเบิดล่ะพี่น้อง
เนาะ
อืม
ข้าวเหนียว
มันแฉะ
อืม คล้ายๆอัน มันร้อนๆแล้วก็จะไปใส่ในถุงเนี่ยมันก็เลยแฉะเนาะ มันบ่คือจั่งอั่น ใส่ทิบ ทิบข้าวบ้านเราแหม
ขอหางปลาตรงนี้นะมะลิ <laughs> เราใจกินหางปลา
บ่ใช่
มาหางปลาพี่น้อง
มดเริ่มมา
อืม
มดดำ เริ่มมาแล้วเนาะ นี่พี่น้อง อากาศร้อนๆจั่งซี้กินส้มตำแซ่บ มาเลยจ้ะ นี่จ้ะ แซ่บมาก
กินไปกินมาขึ้น คือพากันเสียงมิดแท้ <laughs> เออพากันเบากันเลย
เออพี่น้องก็จะว่า
ถือว่าอืม ก็ถือว่าบ่หนีเนาะเหมยหลี่เนาะบรรยากาศสุดยอดเลยเนาะ
อืม เนาะพี่นิดเนาะ
ดีอากาศเย็นด้วย
อืม
ใบเงินงาม
อันนี้ก็เอิ้นต้นหยังนะต้นบอนมั้งต้นหยัง ต้นเผือกว่ะเฮ้ย
เผือกมั้ง
แม่นบอนนี่เฮามาแกงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
บักเขีย
อืม นี่ปลาปลา อืม ไก่ ฟิน สุเทียมมื้อนี้ จะนึ่งข้าวเหนียวมาล่ะจ้ะ บ่ได้นึ่งเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
กันต้องไปซื้อเขานี่มันสิ ใส่ถุงไว้นะพี่น้องเพราะนั้นจะเป็นหนึ่งเมียกเหนียวเหนียว
อืม มันก็นึ่งเองเนาะ
อืม
นึ่งเองแซ่บ บ่ติดมือนำ เริ่มอิ่มแล้ว กินไปกินมา
เมื่อรีพี่อิ่มแล้วพี่น้อง อืม
อืม <laughs> รุดปากอะพี่น้อง ต้องกินรุดปากแล้ว
โอ้
แล้วกินกินไปกินมารุดปากไหมจ๊ะ
อืม ทีนี้กินให้หมดนะเนี่ยกินเล่นให้หมดเลย
เขาติดมือไหมทีนี้ อืม ไม่ดีก็เริ่มอิ่มแล้วจ้าพี่น้อง ไป
ท่าน บ่าวชัยกับหมวยเหลี่ยขอ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับผมอย่าลืมติดตามกันนะครับผมว่าบ่าวชัยกับหมวยเหลี่หรือพี่นิดสิไป
จ้า ไปใส่กันเนาะจ้ะ
เฮ็ดคลิปเออสิไปใส่กัน
ให้พี่น้องติดตามไปเนาะจ้าจังไดกับ
พี่น้องติดตามเลยครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Chai Channel ในเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวชัยกับหมวยเหลี่ยขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม
จ้า
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ บ๊ายบาย